แล้วก็ อัศดาวุฒิแจ้งคดด้วยนะครับนี่ครับเกมจาก อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับ ทีมชาติไทยในชุดสีน้ำเงินพบกับกัมพูชาในชุดสีแดงนะครับ
ก็จริงๆเกมนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นในชุดแรกนะครับถึงสี่คนด้วยกันนะครับมีผู้รักษาประตูที่ใช้คทาวุฒิหานคำพานะครับที่เป็นตัวจริงตั้งแต่เกมแรกนะครับแต่ว่าตำแหน่งอื่นๆก็มีการขยับปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อเหมือนว่าการ rotation ของนักเตะด้วยนะครับคุณหมี
เป็นเป็นการสร้าง สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬา
ครับ
ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับการเป็นห้าตัวแรก
อืม
ก็เพิ่มความมั่นใจให้กับนักกีฬาส่วนหนึ่ง
ครับ
ช่วงแรกก็ยังทำประตูไม่ได้นะครับผ่านมาประมาณ สี่นาทีเศษๆนะฮะประตูแรกยังไม่มานะครับ แล้วก็นี่ครับ เลี้ยงมายิงแบบนี้ครับเสาแรกมัสลุกมันมูซาครับคนหมีจังหวะนี้ เป็นยังไงครับ
ก็คือในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยคือวันนี้กัมพูชาเขาค่อนข้างลงมารับต่ำ มันทำให้การเคลื่อนที่ของเราเนี่ยลำบากในพื้นที่ในระยะประมาณสิบเมตรเนี่ยซึ่ง ในในสนามเนี่ยผมก็สังเกตว่าพอในพื้นที่สิบเมตรเนี่ยเราพยายามที่จะเล่นตัวต่อตัวมากขึ้นแล้วก็ได้ประตูจากโมฮัมเหม็ดครับ
อืม ครับก็ได้ประตูแรกและประตูที่สองติดๆเนาะ
พอประตูแรกมาเนี่ย ไหลเลยนะครับลูกที่สองมานะครับ
ครับ
ก็เป็นการทำชิ่งระหว่างโมฮัมเหม็ดกับปานัทซึ่งเขาก็เป็นคู่ขาอยู่แล้วครับสำหรับคู่นี้
ก็เป็นคู่ขากันในสโมสรนะครับ
อืมก็อายุ ครับ
ทีไฟบลูเวฟชลบุรี แล้วก็มาเรื่อยๆเลยครับลูกที่สามจากกฤษดาวงแก้วนะครับ
แล้วก็ทำไปสี่ประตูแล้วนะครับกฤษดาวงแก้วเกมที่แล้วนี่ทำแฮตทริกนะครับสามประตูนี้มาอีกหนึ่งประตูครับ
แล้วจังหวะนี้ยังไงครับ
<laughs> เขาก็คงจะแกล้งครับ <laughs> อภิวัฒน์เขาตัวแสบใช่ตัวแสบประจำทีม
เป็นอภิวัฒน์จันเจริญนะฮะ คือเราจะเห็นในช่วงประมาณเกือบเกือบสิบนาทีแรกเนี่ยกัมพูชาแทบจะไม่ได้ยิงเราเลยนะฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกลูกหนึ่งที่ เราใช้ความสามารถเฉพาะตัวของโมฮัมเหม็ดเพราะว่าพื้นที่ระยะสุดท้ายในสิบเมตรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่ลำบาก
อืม
ก็เลยใช้ความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็มีตัว ไปที่เสาสองคนหนึ่ง ก็ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับ
ก็เป็นรณชัยจูนวงสุขนะครับที่ยิงประตูที่สี่ให้ทีมไทยนำกัมพูชานะครับ โค้ชยังดูเครียดๆอยู่นะ
ก็ก็เป็นปกตินะครับเพราะว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างเขาอยากจะเน้นย้ำให้เด็กเล่นให้ดีที่สุด
สไตล์ ครับ
สำหรับทุกเกม
ครับ ลูกนี้ก็เป็นแฮตทริกของมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับประตู ที่ห้าของทีมชาติไทยครับที่นำกัมพูชานะครับ
ก็เป็นประตูที่ห้าของเขาในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยนะครับ
ครับ
นัดที่แล้วยิงสองประตู แล้วก็มีจังหวะฟาวล์บ้างครับของไทย
อืม
โดนใบเหลืองนะครับ
เป็นเหลืองแรกของสราวุธ พราพฤกษ์เลยครับ
ก็ในช่วงประมาณสัก สิบประมาณแปดนาทีสุดท้ายนะ แท็กติกของเซซ่าโคเซซ่าเนี่ยที่ที่นำมาใช้เนี่ยก็คือการการเคลื่อนที่มาบล็อกค่อนข้างเยอะจะเห็นได้ว่าทั้งคนที่มีบอลเนี่ย จะจะยืนจะจะไม่ค่อยเคลื่อนที่เท่าไหร่แล้วก็เอาอีกตัวตัวที่ไม่ไม่เกี่ยวกับบอลเนี่ยมาบล็อกให้กับ ผู้เล่นที่มีบอล
ครับ
ก็สามารถยิงประตูได้
ก็ ก็ถือว่ามีหลากหลายเนาะ
สองประตูหลังก็จะเป็นของอัษฎาวุฒิแจ้งคดกับรณชัยจูวงศุขนะครับทำให้ไทยนำกัมพูชาอยู่เจ็ดต่อศูนย์